คุณผู้ชมคะจากการที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณได้ยอมรับการมีอยู่จริงของขบวนการล้มเจ้าในหมู่ของคนเสื้อแดงซึ่งมีประเด็นที่จะต้องพิจารณากันละค่ะว่าการที่พันตำรวจโททักษิณไม่จัดการขบวนการล้มเจ้านั้นเป็นเพราะความคาดหวังในลักษณะของการอยู่ร่วมกันแบบแนวร่วมเพื่อให้เป็นไปในตามกลไกของพฤษภาโมเดลที่พันตำรวจโททักษิณนั้นสามารถใช้ประโยชน์สำหรับภารกิจการกลับประเทศใช่หรือไม่ แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นค่ะก็คือขบวนการล้มเจ้าก็มองพันตำรวจโททักษิณเป็นเครื่องมือในฐานะนายทุนและแม่เหล็กดึงดูดมวลชนเช่นกันประหนึ่งว่าต่างฝ่ายนั้นต่างหลอกใช้กันเป็นเครื่องมือนั่นเองค่ะ แต่จากพฤติกรรมการแสดงออกของนายจตุพรรวมไปถึงแกนนำนปช.คนสำคัญอีกหลายคนที่เริ่มเผยให้เห็นแนวความคิดที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นพฤติกรรมที่ปรากฏออกไปสู่สาธารณะอย่างโจ่งแจ้งซึ่งแตกต่างไปจากรูปแบบการต่อสู้ที่ผ่านมาของขบวนการล้มเจ้าที่มักจะเป็นไปแบบลับๆน่าจะพิจารณาไม่น้อยว่าพันตำรวจโททักษิณก็อาจที่จะมีความหวั่นไหวต่อพฤติกรรมของนายจตุพรและคนเสื้อแดงอยู่ไม่น้อยเนื่องจากประเด็นดังกล่าวถือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะส่งผลกระทบต่อคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะพรรคเพื่อไทยมีภาพยึดโยงการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงชนิดเป็นเนื้อเดียวกันดังนั้นพันตำรวจโททักษิณจึงได้ออกตัวโดยการโพสต์ผ่านการทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาโดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดกล่าวอ้างถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมีเลสไน
หยุดสาดโคลนการเมืองกันเถอะ บ้านเมืองจะได้เดินต่อไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกล่าวถึงหรืออ้างอิงสถาบันเพื่อประโยชน์ทางการเมือง ผมขอร้องทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นแดง เป็นเหลือง เป็นพรรคการเมืองหรือกองทัพ ประเทศไทยจะต้องเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่านั้น และทรงอยู่เหนือการเมือง นักการเมืองจะเล่นกันอย่างไร ก็อย่าบังอาจกล่าวถึงสถาบันเลย ทุกฝ่ายต้องยกสถาบันไว้เหนือความขัดแย้งทางการเมือง ก็จะเป็นการแสดงความจงรักภักดี โดยไม่ต้องโอ้อวดว่าเหนือกว่าคนอื่น
พิจารณาตามเนื้อผ้าแล้วก็คงจะเห็นได้อย่างชัดเจนละค่ะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากการเคลื่อนไหวของขบวนการล้มเจ้านั้นพันตำรวจโททักษิณไม่อาจที่จะควบคุมเอาไว้ได้อีกต่อไปแม้กระทั่งการที่จะควบคุมเพื่อให้เกิดผลประโยชน์กับตัวของพันตำรวจโททักษิณเอง ส่วนสาเหตุของสำนักข่าวทีนิวส์นะคะที่เลือกที่จะไม่มองว่าพันตำรวจโททักษิณพยายามที่จะเตือนทุกฝ่ายด้วยความจริงใจนั้นก็เป็นเพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วบุคคลที่พันตำรวจโททักษิณสมควรที่จะตักเตือนและห้ามปรามมากที่สุดคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครคะ พันตำรวจโททักษิณสมควรที่จะเตือนสติตัวเองเป็นอย่างยิ่งว่าให้เลิกอ้างอิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ดังตัวอย่างข้อเท็จจริงที่ปรากฏดังต่อไปนี้ 1 พฤศจิกายน 2551 พันตำรวจโททักษิณโฟนอินมาที่การชุมนุมคนเสื้อแดงที่สนามราชมังคลากีฬาสถานสร้างเงื่อนไขด้วยข้อเรียกร้องตามแนวทางพฤษภาโมเดลกดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แน่นอนครับท่านวีระครับพี่น้องครับ ไม่มีใครนะที่จะเอาผมกลับประเทศไทยได้หรอกครับ นอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตา หรือไม่ก็พลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้นจริงไหมครับ
13 มีนาคม 2552 ให้สัมภาษณ์ Japan Times ว่าได้ส่งจดหมายถวายฎีกาถึงพระองค์แล้ว 3 ฉบับ เพราะเชื่อในพระมหากรุณาธิคุณและพระราชวินิจฉัยในพระองค์ หากได้รับพระราชทานอภัยโทษขึ้นอยู่กับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ 14 เมษายน 2552 ให้สัมภาษณ์ Sky News สื่ออังกฤษเรียกร้องให้พระองค์ท่านได้โปรดลงมาคลี่คลายสถานการณ์เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วกองทัพและรัฐบาลจะเข่นฆ่าประชาชนเพิ่มขึ้นถึงตอนนี้พวกเขาปกปิดทุกอย่าง 21 เมษายน 2552 พันตำรวจโททักษิณให้สัมภาษณ์ Financial Times พาดพิงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับการทำรัฐประหารจนต้องถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ 9 พฤศจิกายน 2552 ให้สัมภาษณ์ Times Online ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยคำพูดที่มิบังควรที่สามารถถอดเทปออกมาเป็นตัวหนังสือความยาวถึง 12 หน้ากระดาษ นอกเหนือไปจากตัวของพันตำรวจโททักษิณเองแล้วที่จะต้องหยุดอ้างอิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้การเคลื่อนไหวของนปช.ที่มีขบวนการล้มเจ้าเข้ามาแอบแฝงอยู่พันตำรวจโททักษิณก็จะต้องจัดการอย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกันเพื่อที่สลัดข้อกล่าวหาว่าได้ใช้ขบวนการล้มเจ้าเป็นแนวร่วมการต่อสู้ตามแนวทางพฤษภาโมเดล โดยเฉพาะนายจักรภพเพ็ญแขที่พันตำรวจโททักษิณยังคงผูกมิตรไมตรีดังภาพที่เห็นและกับหัวขบวนการล้มเจ้าไม่ว่าจะเป็นนายใจอึ้งภากรนายชูพงษ์ถี่ถ้วนที่ยังคงเคลื่อนไหวร่วมกับคนเสื้อแดงก็ย่อมถึงเวลาที่พันตำรวจโททักษิณจะต้องประกาศให้ชัดเจนว่าจะจัดการกับคนเหล่านี้อย่างไร
ที่ฟังรายการประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะครับรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้า ยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับครับไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะ ได้ครับ
ส่วนในรายของแกนนำนปช.และพรรคเพื่อไทยก็เป็นอีกหนึ่งค่ะที่พันตำรวจโททักษิณจะต้องห้ามปรามอย่างเด็ดขาดในการกล่าวอ้างถึงสถาบัน โดยเฉพาะพลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานพรรคเพื่อไทยที่มักจะอ้างอิงถึงสถาบันซึ่งมีรายละเอียดของเนื้อหาคล้ายคลึงแนวทางพฤษภาโมเดลในการขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมาคลี่คลายสถานการณ์บ้านเมืองเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2553 รวมไปถึงพันเอกอภิวันวิริยะชัยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและสสพรรคเพื่อไทยที่นิยมในการพูดถึงเรื่องชนชั้นไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบสถานการณ์ในประเทศไทยกับการล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟและอีกนับครั้งไม่ถ้วนที่ใช้วาทกรรมในลักษณะสองแง่สองง่าม ส่วนสสของพรรคเพื่อไทยกลุ่มนี้นำโดยนายสุนัยจุลพงศธรด้วยพฤติกรรมหัวเราะชอบใจไปกับลีลาการปราศัยของนายทอมดันดีที่มีเนื้อหาหมิ่นเหม่เป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าถึงเวลานี้แนวความคิดหรืออุดมการณ์ต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้าได้แพร่ไปทั่วทุกอนูในการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและนับวันจะยิ่งมีพัฒนาการในการต่อสู้มากยิ่งขึ้น
ไพร่ต้องต่อสู้แบบปลวกกินเรือน ค่อยๆกัดกินศรัทธาเงียบๆ กว่าเทวดาจะรู้ เรือนก็พังเสียแล้ว เช่นแอบซุบซิบนินทา แอบส่งเอกสารข้อมูล หรือสู้แบบตีวัวกระทบคราด ตวาดหมูด่าแมว
นี่คือเนื้อหาการเรียนการสอนในตำราการต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้า สงครามอภิมหาอมตะยุทธระหว่างเทวดากับไพร่สารขันไพร่สู้นายสงครามชนชั้นที่ได้ว่าถึงหลักทฤษฎีการต่อสู้ของขบวนการล้มเจ้าว่ามีรูปแบบเสมือนปลวกกินเรือนค่อยกัดกินศรัทธาแบบเงียบๆเพราะฉะนั้นจึงน่าสนใจว่าณขณะนี้ปลวกที่ว่าได้กัดกินเรือนไปถึงระดับไหนแล้วก็ให้พิจารณากันอีกครั้งจากเนื้อหาการปราศัยของนายจตุพรและนายณัฐวุฒิสองแกนนำคนสำคัญของนปช.
คนที่ล้มสถาบันตัวจริงคือคนเอาทหารรักษาพระองค์เอาทหารเสือราชินีมายิงหัวประชาชน
เมื่อเรายืนอยู่บนดิน ต้องแหงนคอตั้งบ่าแล้วเราก็รู้ว่าฟ้าอยู่ไกล
และจากประเด็นที่ว่าด้วยเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็นำมาซึ่งปัญหาเสถียรภาพของพรรคเพื่อไทยจากกระแสข่าวการลาออกของพลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานพรรคเพื่อไทยจากคำให้สัมภาษณ์ของคนสนิทอย่างนายชวลิตวิชยสุทธิ์ที่สามารถให้เหตุผลถึง 5 ข้อคือ 1. พลเอกชวลิตเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบกที่มีหน้าที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. พลเอกชวลิตประกาศต่อสาธารณะว่ามาอยู่กับพรรคเพื่อการันตีความจงรักภักดี 3. พลเอกชวลิตได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นรามาธิบดี ซึ่งมีบุคคลเพียงไม่กี่คนที่มีโอกาสได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์และดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยานในอุโบสถวัดพระแก้ว 4. พลเอกชวลิตอายุมากแล้วทำงานเพื่อชาติมามากและไม่อยากเสียคนตอนแก่ และ 5. พลเอกชวลิตไม่อยากเห็นคนไทยฆ่ากัน โดยแม้ว่าที่ผ่านมาพลเอกชวลิตจะมีแนวทางการเคลื่อนไหวที่กระทบกระทั่งต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ก็เป็นไปในลักษณะของการเสนอแนวทางเพื่อยุติปัญหาความขัดแย้งที่สอดคล้องตามแนวทางพฤษภาโมเดล แต่ยังคงเป็นประเด็นคำถามถึงเจตนาที่แท้จริงว่าต้องการให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อพลเอกชวลิตประจักษ์ชัดในเจตนาของพันตำรวจโททักษิณและกลุ่มนปช.แล้ว จึงเลือกที่จะถอนตัวออกจากพรรคเพื่อไทยในที่สุด